สวัสดีครับผม ท่านผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองครับผม ขาที่7นะครับท่าน ท่านเคยพูดไว้ว่า อย่าให้มีขาที่7ใครเคยพูดไว้นะ ท่านครับ บุรพาขอพูดอะไรหน่อยนะครับผม ลูกเขามีพ่อมีแม่นะครับผมพ่อกับแม่กว่าเขาจะทำให้คลอดออกมาครบ32ส่วน ท่านครับท่านเห็นขาทหารชั้นน้อยๆทุกคนน่ะ เป็นเหมือนกับขาไก่ KFC เหรอครับผมซึ่งจะให้ประเทศเพื่อนบ้านชาวต่างชาติหยิบกินกี่ชิ้นก็ได้นะครับผมหยิบกินกี่ชิ้นกูพอใจแล้วปุ๊บเหลือแต่กระดูกแล้วกูก็โยนทิ้งมันไม่ใช่นะท่าน นะขาทหารไทยไม่ใช่น่องไก่ KFC นะครับผมหรือว่าจะให้พวกผมออกไปรบเองแม่กูใส่พร้อมใส่ชุดตีผึ้งไปรบแล้วนะนี่ นะครับผมเดี๋ยวให้ผมใส่ชุดตีผึ้งลายทหารไปรบกับ มันเองพี่เดี๋ยวมันต้องฟันด้วยมีดหมอ โอ้โหฝากเลยนะครับผมมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับผม สุดยอดครับผมป่าใดป่านั้นแจ๋ว